ค่ะ รายการของเราอ่ะ เข้ามาถึง episode ที่หกแล้วเนาะ
โอ้
เอ้ย คือหลายๆคนก็น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดหาไป น่าจะมากพอสมควรเลย เพราะว่าพี่ๆของเราก็เตรียมเนื้อหากันแน่นมากนะคะ
ใช่
ส่วน episode นี้จะเป็นอะไร อันนี้ขอแบบใบ้ๆดูก่อนเนาะว่าเป็นเทรนด์ในปัจจุบันมาก ที่กำลังแบบ เฮ้ยกำลังฮิตเลย
เฮ้ยมาแรงเหรอ
เออกำลังมาแรงเลยอ่ะคุณทิพย์ว่าอยากลองเดาไหมว่าคืออะไร
เฮ้ยมาแรงเหรอ ถ้ามาแรงก็อาจจะเป็นความยั่งยืนไหม
เฮ้ย เฮ้ยนี่คุณอ่านสคริปต์ผมหรือเปล่า รู้ได้ไง
จีเดียนคืนไง
ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการจัดซื้อจัดหาอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ แต่ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าในอดีตองค์กรจะมองการจัดซื้อเขาจะคำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่เสียไป และสิ่งที่ได้รับมาเอ่อจะเรียกได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนในมุมมองของเงินตรามากกว่านะคะ แต่ว่าในปัจจุบันสังคมได้มองว่ากลุ่มอุตสาหกรรมนะคะสร้างผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะทั้งทางตรงหรือทางอ้อม ภาคอุตสาหกรรมจึงต้องแสดงความรับผิดชอบ โดยหนึ่งในกระบวนการนั้นที่ทำได้นั่นก็คือการจัดซื้อจัดหาอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
พอได้ยินคำว่ายั่งยืนแล้วคุณลินทิพย์นึกถึงอะไรบ้างคะ
สิ่งแรกที่นึกถึงเลยเหรอคะ อืม น่าจะเป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าคะ
อ่า จริงๆแล้วความยั่งยืนก็จะพิจารณาด้วยกันทั้งหมดสามด้านค่ะ จะมีด้านสังคม เศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อม เช่น การจัดซื้อจัดหาโดยคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน การไม่ใช้แรงงานเด็ก การต่อต้านคอร์รัปชัน และการจัดซื้อจัดหาโดยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
พวกเราเนี่ยก็ได้ศึกษาหาความรู้กันมาพอสมควรเลยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนเลยจะมาแข่งตอบคำถามกันค่ะ
แข่งตอบคำถามกันค่ะ
โดยจะมีคำถามนะคะที่พี่ทางทีมงานเตรียมไว้ให้ค่ะ โดยกฎของการเล่นนะคะ เราสองคนเนี่ยจะสุ่มกันหยิบขึ้นมาคนทีละหนึ่งคำถามนะคะ จนครบหกคำถามค่ะ
และในแต่ละข้อนะคะก็จะมีบทลงโทษและรางวัลให้แก่ผู้ชนะและผู้แพ้ด้วยค่ะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
โอเค งั้นเราสองคนใครจะเริ่มก่อน โอเค ขอเริ่มก่อนละกัน อ๋อ ก็คือสามคำถามแรก ผู้ชนะจะจะเป็นคนได้กินเนาะใช่ปะ
อ่าฮะอ่า
คำถามแรกจัดมาเลยค่ะ
มามามา
อุ๊ย ของโปรดใครหรือเปล่า <laughs> เราตอบคำถามก่อนค่ะ โอเค งั้นเราทำการสุ่มหยิบเลยเนาะ ตอบข้อ B ความมั่งคั่งกับ C การคอร์รัปชัน เอ้า
เราเอง
เออ
ความมั่งคั่งร่ำรวยกับการแสดงความมุ่งมั่น อ่ะ
อืมได้กินของที่ชอบ
โอเค next question อืม
โอ้ยเยลลี
อ่ะ
่
เดี๋ยวเราก็ได้กินอีก
เฮ้ยหอมมาก
เอ้ยเดี๋ยวเราก็ได้กิน
อืม
มามา
อืมเออเออให้มันได้สิเนาะเอ้ยข้อนี้ได้
อื
<laughs> เดี๋ยว
มอืม
แต่คิดต่างกันค่ะเชื่อผม
ต่างกันไงต่างกันไงอะต่างกันไง
แตกต่างกันนะคะทุกคนเพราะว่า Green Procurement เนี่ยคุณทิพวรรณเขาเน้นไปในแง่ของการใช้ทรัพยากรหรือด้านผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น Sustainable Procurement นะคะอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้าว่าเขาจะพิจารณาด้วยกันสามมิติเนาะทางด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเลยเออหรือจะเรียกได้ว่า Green Procurement อะเป็นหนึ่งใน subset ย่อยของ Sustainable Procurement อีกที
นี่คุณดูมีความรู้นะ
โอแค่นี้คุณก็ไม่รู้หรอเอ้ยแสดงว่าเยลลี่อันนี้ก็เป็นของเราสินะอย่าเบา
ขอโทษ
อืมอร่อย
ชิ้น ชิ้นหนึ่งอะ
ก็ได้
โอเค
อืม
โอเคต่อไป next question อ้าวโอ้ยมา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 อุ้ย
อุ้ยทุกคนคำถามนี้เราต้องตอบให้ได้คือมันน่ากินมากมันคือเค้กช็อกโกแลตอุ้ยนี่รายการรีวิวอาหารหรือเปล่าน่ากินมากโอเคตาตาผมหยิบใช่ไหมอ่ะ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 คุณอยากคุณอยากขายเค้กอันเนี้ยแหละรู้ว่าให้เวลาเขาเขาพูดสักหน่อยค่ะว่าอ้าว
ที่บ้านทำ เอา ที่บ้านทำเองที่บ้านทำเอง
อ่ามันยังไงมันราคากี่บาท
สามสิบห้าบาท
อ่าสามชิ้นร้อยเปล่า
ร้อยหนึ่งใช่
อืม
อาทำสั่งได้ติดต่อได้เลยเดี๋ยวขึ้นไอจีให้เลย
โอเคคำถามนี้เราเป็นคนหยิบเนาะหวังว่าจะเป็นโชคของเราเพราะว่าอยากกินมากเค้กช็อกโกแลต
มา ของเราของเรา
โอเคตอบข้อ B มาตรฐานการจัดซื้อจัดจ้างอย่างยั่งยืน
อ่ะ
ได้กินแน่ๆอันนี้เอาจริงๆนี่คิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก ไอ เอส โอ สองศูนย์สี่ร้อย เอ๊ะอันนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะมากนักนะเพราะว่าเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะใหม่เลยเพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ดนี่เองคุณทิวัน
อ่ะก็ประมาณสี่ห้าปีเองปะใช่ไหม
อืมใช่ไม่นานเลยค่ะมาตรฐานนี้นะคะมีจุดมุ่งหมายด้านความยั่งยืนผ่านการจัดซื้อจัดจ้างของตัวองค์กรเองอย่างที่บอกนะคุณทิพวรรณด้วยความที่มันใหม่ก็เลยอาจจะยังไม่มีองค์กรที่นำไปปรับใช้มากค่ะ
อืม
อย่างเมื่อปี หกสอง นะก็มีกลุ่มบริษัทน้ำตาลมิตรผลนะคะเป็นบริษัทแรกในกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาลเนาะที่ได้รับมาตรฐานนี้อุ๊ยแล้วก็เค้ก อันนี้เดี๋ยวรีวิวให้น้องที่บ้านทำ
อืมโอเคอาจารย์ก็ซื้อ
<laughs> นี่ค่ะ
รีวิวอาหารแล้วล่ะไม่ใช่อะไรหรอก
อุ้ย มาไป
อืมอืม ไหนลองชิม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนแพ้คนรอบนี้คนชนะเท่านั้นที่ได้กิน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวจะให้ดมนิดนึงก็พออ่ะ อ่ะเป็นไง
เหมือนจะยังไม่อิ่ม
โอเคค่ะทุกคนต่อไป
โอเคต่อไปคำถามต่อไปเลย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 
อ่าตอนนี้ก็คือผู้แพ้จะเป็นคนกินนะนี่คิดว่าไม่น่าใช่อาหารดีๆแน่
สงสัยมันจะ มาที่เราอีกแล้ว
<laughs> โอเคมันเหลืออีกสามคำถามเนาะ
อืม
อุ้ยช็อกโกแลตติดฟันละ
ไม่อะ
โอเคคุณทิพย์วันเราดูกันก่อนดีกว่าว่าตานี้ได้อะไร
อ่ะหยิบมาเลยเอามาเลย
อุ้ย เป็นสิ่งที่บ้านเรารู้จักกันดีนะคะ
ไม่ยม
คืออะไรนะ
ไม่ยม
เอ่อมะยม
เฮ้ยคุณไม่รู้จักมะยม
คือคิดว่าคุณทิพย์วันอาจจะอยากกินก็ได้เมนูนี้
อาจจะ
แล้วก็เขาเป็นคนจับคำถามก็ได้
อาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่อยาก
โอเคค่ะจับเลยค่ะ
เจอผมแน่
ส่วนตัวนี้คิดว่าน่าจะไม่ได้นะเพราะว่า
ได้ ยังไงก็ได้
มามาคุณฟังผมก่อนอย่างมหาลัยอ่ะแน่นอนว่ามันจะมีการแบบประหยัดน้ำประหยัดไฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ในแง่ของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
เอ้ยผมโอ้
เออยังไม่เห็นส่วนนี้เท่าไหร่
ได้นี่คิดว่าได้ นั่นไง
อ้าวอ้าวมันได้ยังไงไหนคุณอธิบายให้ผมฟัง
นิดนึง เฮ้ย โหเป็นจีเนียสคะ
เอาคุณอธิบายให้ผมฟัง
อ๋ออย่างในจุฬาก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดหาอย่างยั่งยืนอย่างเช่นการใช้น้ำยาแอร์ที่ไม่ส่งผลต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือการใช้หลอดไฟที่สามารถนำมารีไซเคิลได้และพวกวัสดุสำนักงานหรืออะไรอย่างนี้ทางมหาลัยก็จะหาซัพพลายเออร์ที่ได้รับรองฉลากสีเขียวไว้ด้วย
อืมคำถามต่อไปเลย
เป็ด อย่าพึ่ง อย่าพึ่งคำถามต่อไป
โอเคทุกคน
ไม่ไม่ไม่ผมผมอยากเลือกลูกให้แบบเป้งๆอ่ะเอาแบบเป้งๆอ่ะ
<laughs> สักทีมาห้าวเป้ง
เฮ้ย
โหทุกคนมันก็จริงมันอร่อยนะ
กินเออมันอร่อยเอาเลยเอาเลยถ้ามันอร่อยก็กรุบ
อ่ะ
อ่า สงสัยจะไม่ใช่
ฮะ
กรุบกรุบเนี่ย
ฮะ
สงสัยจะโดนกีตาร์หรือไงมา
โอเคโอเคกินแล้วทุกคน
โอเคเอา
เออ
เฮ้ยทำไมทำได้นะอร่อย
กินเป็นเพื่อนกันสักชิ้นหนึ่ง
อืม เค้กเมื่อกี้ยังได้แค่ดมเลย อ่ะ
โอเคค่ะทุกคนเราไปคำถามต่อไปเลยค่ะ อ่ะเมนูต่อไปมาเลยค่ะนี่ไฟแบบไฟมันเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มจะไม่ได้
อ่ะ ไฟมายมเลย
เออขอมาเลย
โอเค อุ๊ยถั่ว ไม่แย่นะ
อุ้ยเหลือสองคำถามสุดท้าย
แกหยิบก่อน
โอเค
ไม่อยากเลือก
โอเค
มีอยู่สองอัน
เออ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 โอเคโอเคโอเค แนวทางการดำเนินธุรกิจของคู่ค้า เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งรีบคุณฟังฟังเนื้อหาก่อนเออคุณทิวันคุณรู้ไหมว่าการที่จะดำเนินแนวทางอย่างยั่งยืนอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าองค์กรเราอ่ะดำเนินการแบบนั้นเท่านั้นนะแต่ถ้าบริษัทคู่ค้าของเรานะคะมีการใช้แรงงานเด็กหรือว่ามีการกระทำอะไรใดที่ผิดกฎหมายมีการคอร์รัปชันเออการที่เราไปเป็นคู่ค้ากับเขาอ่ะ
อ่า อ่าไหนว่าไป อืม ไม่ได้ไม่ได้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้
เออมันเหมือนมันมันเหมือนเราไปสนับสนุนเขาทางอ้อมด้วยนะคุณ เราจึงต้องมีข้อตกลงอื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากการค้าขายเนาะคุณดิวันคุณรู้จักบริษัทแมคโครไหม ใช่ใช่อย่างบริษัทแมคโครนะคะเขาก็กำหนด
Yes, I know.
Supplier Code of Conduct ไว้เลยว่าคู่ค้าของเขาเนี่ยจะต้องมีธรรมาภิบาลที่ดี
ว้าว
จะต้องไม่มีการจ้างงานอย่างไม่เป็นธรรมและดำเนินธุรกิจเขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะ Green Business อะสภาพแวดล้อมสุขอนามัยหรือว่าการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมจะต้องมีการจำกัดหรือจัดการอย่างปลอดภัยด้วยนี่คือข้อตกลงในการจะมาเป็นคู่ค้ากับแมคโครเลยค่ะโอเคแล้วก็เราก็อย่าลืมเนาะว่า คนแพ้จะต้องกินถั่วซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันก็ดูน่ากินดีนะ ทำไม ทุกคน <laughs> ทีมงานเล่นเราแล้ว เพราะมันคือถั่ววาซาบิ
ว้าซาบิ
ถั่ววาซาบิแต่นี่ว่าอร่อยนะ
อืม
<laughs> โอเคค่ะเราไปคำถามต่อไปกันเลยค่ะ
โอ้ยังไม่พอ
เอาละค่ะคำถามสุดท้ายแล้วอืม ชี้โชคชะตากันไปเลยเนาะ
เยอะของกันอยู่ ไม่ชี้ชะตาแล้วนะ
แต่ว่าอะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ maybe draw ค่ะ
โอเคเอาของกินมาเล
อืม จัดมาเลยค่ะ
ย
อุ๊ย ของโปรดหรือเปล่า
เหมือนวาซาบิวันนี้อุ๊ยสปอนเซอร์หรือเปล่า
อ่ะจัดมาคำถามสุดท้าย ภาครัฐค่ะ
เมื่อกี้
โอ้
โอ้ ดูเหมือนจะมีแววจะได้กินยังไงไม่รู้
แน่นอนว่าต้องเป็นภาครัฐ มีการวิจัยออกมาเลยนะคะว่าภาครัฐเนี่ยมีอัตราการจัดซื้อจัดจ้างถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศเลย เออมันเยอะไหมล่ะคุณ
อ่าแล้วขอยกเคสอธิบายเพิ่มเติมได้ไหม
อืมถ้าคุณรู้คุณก็จัดมาเลยค่ะ
เผื่อแบบแบ่งคนละครึ่ง
ไม่ไม่เกี่ยวนะทุกคน
เกี่ยวเกี่ยว อ่ะก็อย่างในประเทศเบลเยียมก็จะมีการจัดตั้งโครงการ Beyond Chocolate เป็นการทำสัญญาระหว่างผู้ผลิตช็อกโกแลตเพื่อเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตช็อกโกแลตแบบยั่งยืนอย่างที่รู้กันนะคะว่าประเทศเบลเยียมโด่งดังมากเรื่องช็อกโกแลตแต่คุณรู้ไหมว่าก่อนจะตั้งโครงการ Beyond Chocolate ขึ้นมาเนี่ยเบื้องหลังการผลิตโกโก้จากคู่ค้าอย่างประเทศกาน่าในแถบแอฟริกาเนี่ย ก็ยังพบปัญหาการใช้แรงงานเด็กหรือว่าการใช้พื้นที่ป่าแบบไม่เหมาะสมด้วยนะ
อืมจริงๆแล้วปัญหาการใช้แรงงานเด็กในประเทศกำลังพัฒนา โดยเฉพาะในแถบเอเชียหรือว่าแอฟริกาเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องน่าเป็นห่วงอันดับต้นๆเลยนะ ถึงขั้นยูนิเซฟเนี่ยออกมาประกาศเลยค่ะว่ามันกำลังจะเป็นวิกฤตที่ใหญ่หลวง
โอ้ค่ะเพื่อเป็นการป้องกัน และส่งเสริมการจัดซื้อจัดหาอย่างยั่งยืนสัญญานี้จึงเป็นความร่วมมือของบริษัทที่ผลิตช็อกโกแลตจัดหาซัพพลายเออร์ที่มีการดำเนินงานตามที่กำหนดและสามารถช่วยกระจายรายได้ให้กับ ผู้ผลิตรายอื่นในท้องถิ่นได้ค่ะ
พูดได้ว่าถ้าเกิดหากรัฐอะเป็นคนแรกที่สนับสนุนและส่งเสริมการปรับใช้การจัดซื้อจัดหาการยั่งยืนเนาะก็จะสามารถผลักดันให้องค์กรอื่นๆในประเทศเนี่ยสามารถดำเนินไปในทิศทางเดียวกันได้ด้วย
อืม ใช่ จริง
เกมมันก็เป็นเกมเนาะคุณทิพวรรณสักสามคำมาทุกคนเพื่อยอดวิวเพื่อจันดาว
โอ้ยสู้ตายเลยอะยิบตาเลยอะ
โอเคผลมันออกมานะว่า
เสมอกัน
เราสองคนเสมอกันฉะนั้น จะต้องมีคำถามสุดท้ายใช่ไหมคะ
Special
โอเค
question
ไม่ใช่ไม่ใช่คิดสดด้นสดเลยโอเคเรามาฟังพร้อมกัน S U S U T
ไม่ได้แล้วช้า
A I
S U S T A I N A B L E P R O C U R E M E N T โอ้
หอ
แต่เสียดายนะ ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ เออผู้ชนะก็คือคุณทิพวรรณเนาะได้ไปอย่างฟุกๆอ่ะ
ไม่ฟุกค่ะ
ฟุกค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้พวกเราก็สองคนขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้เนาะคนที่มาดูก็จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลย
ใช่ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ